อะไรโอ้อะไร
ใจเย็นใจเย็น
อะไรอะไรอะไรเห่าไหมเห่าไหม
เหี้ยอะไรอ่ะ
มีแฮกแต่เล่นได้แค่เนี้ยมีแฮกแต่เล่นแค่เนี้ยลบเกมไปเถอะไป
อะไรเหี้ย
ไปไปไป
เด็กน้อย
พวกเล่นโป๊
เด็กน้อยกูโตกว่ามึงอีก
ไปเลยชู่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 ท่านนนท์ท่านนนท์เหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์เด็กเหี้ยมันมากกว่า
อะไรอะไร ไปเสียชื่อดิทำไม
มีโปรแต่เล่นได้แค่เนี้ยเออมีโปรแต่เล่นแค่เนี้ยไอ้เหี้ย โปรกากา
ก็ ฆ่าได้ก็ฆ่าได้เวลาก็ฆ่าได้
แต่ก็แพ้แต่สกอร์ก็ค้ำคอแต่สกอร์ก็ค้ำคอ
ออกเซิร์ฟอะก็ฆ่าจะออกเซิร์ฟอะใครไม่รู้ออกเซิร์ฟหมดเลยอะ
โอ้โหแต่ไปเล่นอยู่เซิร์ฟอินไว้อ่ะเออเล่นไปเล่นอยู่เซิร์ฟอินไว้อ่ะเออ
เดี๋ยวรอไอ้เหี้ยแจ็คมาไอ้สัตว์
ตอนนี้
โดน toxic ของแท้ไอ้เหี้ย
อยากโดนนะอยากโดนแบบแรงๆอะขอแทงใจอะ
วันนั้นโดนไม่เข็ดอีกเหรอวะลุมเขาแต่เสือกแพ้ก็น่าคิดอยู่นะ
โอ้อะไรอ่ะกูไม่อยู่ตอนนั้น
ถึงอยู่ก็แพ้ว่ากูว่าสู้ไม่ได้หรอกขนาดมีขนาดนั้นแล้ว
แพ้เมื่อกี้
ก็มาก็มาก็มา
เมื่อกี้ใครออกครับเมื่อกี้ใครออกเมื่อกี้ใครออกวะ
พอออกปุ๊บพอออกปุ๊บก็เสือกไปเล่นเซิร์ฟอินไว้ครับก็หนีไปเล่นเซิร์ฟอินไว้ครับจะจอยไปยิงด้วย
หนีไงก็หนีไงสู้ไม่ได้ไงก็หนีไง
พอไง
ก็
หนีกูไม่ได้โอ้โห
เออ AFK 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 ไง
คำว่าสู้ไม่ได้
เขาเอื้อมละอามึงก็เปล่าที่เขายืนนิ่ง
ไอ้เหี้ยกูก็ AFK มึงยิงไงควาย
เออก็ตายไปก็โง่ไป
โง่หน้า
ไอ้ควายร้องร้องร้องเลยนะร้องร้องไอ้ร้อง
3 รุม 1ไง
เอออย่าร้องร้องเลยร้องเลย
4 รุม 2กูไม่เห็นร้อนที่อะไรเลย
อุ้ยไม่ร้อนเลยอุ้ย
ร้องร้องบอกอยู่บนรถอยู่บนรถร้องเลย
เอาก็3-3พอ3-3พวกก็ออกเซิร์ฟหนีคืออะไรอ่ะ3-3แล้วออกเซิร์ฟหนี
ขนาด 4-2มึงยังสู้ไม่ได้มึงจะเอา3-3เอาเลยคิด
3-3ออกเซิร์ฟหนี3-3ออกเซิร์ฟหนี
ครับผม
3-3แล้วออกเซิร์ฟหนีวาง
แล้วก็4 รุม 2ด้วยครับ
4-2มึงยังแพ้มึงจะเอาอะไรกับ3-3
เราคุยแบบดีๆดีกว่าเราคุยแบบดีๆดีกว่าเชื่อผม
มันดีได้แล้วคนพวกเนี้ย
ดีๆเป็นเปล่า
ก็ใช่ไงคนไม่ดีคุยไม่ดีก็ได้
ก็ไม่เหมือนใครอ่ะเข้าไปแหกปากในดิส
รู้อ่ะเข้ามาแล้วเปิดก่อนนะใครวะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เข้ามาแล้วเปิด
ผมเป็นกลางคุยกันดีๆก็ได้
ว่าโน้บอ่ะ
แล้วเข้ามาตะโกนแหกปาก
ไม่ได้
ไอ้เหี้ย
เจอนายช้างคันเดียวเจอนายช้างคันเดียวก็ร้องอ่ะ
มีสิทธิ์พูดเหรอคำเนี้ยพวกแฮกมันมีสิทธิ์พูดเหรอ พวกเล่นดีๆไม่เป็นกูถามเลย
ไม่มีแฮกนะครับไม่มีแฮกนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ปากตอแหลอีกแล้ว
ไม่เป็นไรครับเงิน100 ล้านทุกคนครับผม
เอาเหลืองเอาเหลืองอยู่อ่ะเอาเหลืองอยู่
เอาเหลืองครับ
วิวร้อยเงิน100 ล้าน
100 ล้านทุกคน นะครับ
เย็ดเท่ วิวร้อยเงิน100 ล้าน
ก็คงจะรู้อะครับ100 ล้านทุกคน
ก็คือแบบก็ไม่ใช่เด็กน้อยที่จะดูไม่ออกนะว่าแฮกไม่แฮกอะ
ออกเด็กน้อยไอ้เหี้ยจะถุดหมา
ตัวเองก็เปล่าแต่ตุดหมาไอ้เหี้ยโหลดแฮกมาเล่นเล่นเกม
ควาย
เล่นก็เล่นฟรีไอ้ควาย
โปรไฟล์ยังหมา
ถ้าสมองมีเขาไม่โหลดแฮกมาเล่นหรอก
ควาย
คนมีสมองเขาจะพูดแบบใช้เหตุผลนะครับเขาจะไม่มาตะโกนโวกเวกโวกเวกนะครับผมว่านะคนมีเหตุผล
เจอรถคันเดียวก็เข้ามาแหกปากในดิสโวยวายโวยวายเหี้ยสมองมีหรือเปล่าวะ
วายวายวายพอกูอธิบายปุ๊บออกดิ
นี่แหละถ้าเกิดแบบแบแบแบเขาเรียกว่าแบบเถียงไม่ออกครับ
เหมือนเด็กน้อยเมื่อก่อนเลยเหี้ยกูคิดถึงเด็กน้อยเมื่อก่อนเลย
เถียงไม่ออก
เอาผ้าขนหนูป่ะ
โอ้โหเถียงไม่ออกครับเถียงไม่ออก
หัวมึงยังหัวเกรียนอยู่เลยเด็กกระโปรงอ่ะ
หัวร้อน
เล่นแฮกแบบนี้แหละพวกเล่นแฮกแบบนี้แหละ
หัวร้อนป่ะครับหัวร้อนป่ะครับ
ระเบิดเหรอมึงแค่นี้มึงระเบิดเหรอ
อย่าออกดิสนีย์นะเอาออกดิสนีย์ไปแล้ว
โอ้ออกแล้วโอ้
เขาออกดิสนีย์ไปแล้วอ่ะเนี่ย
เพื่อนขนาดเพื่อนมึงยังไม่ช่วยมึงเลยทำเนี่ยตัวเองหน่อยควาย
เออเอาเฮียออกดิสนีย์ไปแล้วอ่ะ
คนบนยังไงครับ
เออ
ไม่ออกตามเหรอ
เออออกดิสนีย์ไปโอ้กระจอกที่ผ่านออกดิสไอ้เหี้ย
ไอ้ควายแค่นี้ระเบิด
มันต่างจากออกเกมตรงไหนวะคุณถาม
เมื่อวานนี้เหี้ยอะไร2 วันที่แล้วเข้าดิสมาตะโกนหกแหกปากโวยวาย
เออ
พอกูอธิบายเหตุผลปุ๊บออก คือเหี้ยอะไร
ไอ้นนท์เลิกบล็อกก็เด้
เลิกบล็อกอะไรผมไม่ได้บล็อก
ในโซเชียลบล็อกอ่ะ
พี่บอลชื่อว่าอะไรในเกมผม ไอ้เหี้ยผมลืมว่ะโทษ
เออ
คือแบบ
เฮ้ย
บันไอ้นั่นน่ะ19อ่ะ
ไม่สาระ
ไม่เท่าไหร่
อะไรนะพี่ส่งชื่อมาให้หน่อย
ออกดิสนีย์ไปหมดพวกเหี้ย
เอาดิใหม่ฮะ
ฮะ
นั่นน่ะ
ดิเอามาทำไมอ่ะเอามาทำไม
เข้าไปทำไมอ่ะเข้าไปให้มันตีเหรอ
เข้าทำไมเข้าไปทำไมกูไม่เข้าเข้าทำไมอ๋อ
เข้าทำไมอ่ะมาให้กู
แล้วอย่างชอบไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่แบนเอง
เข้าใจป่ะแบบกูไม่มีแบบกูไม่ได้รู้ story ด้วยถ้ารู้นะกูยับวันนี้กูแบบได้แค่ทำไมเหรอยังไงเหรอ
โอ้ยมึงอะไรเหรอเกมมาเร็ว
คือตอนแรกก็กะจะแบบดีๆค่อยๆคุยนะครับแต่แบบแป้งแหกปากอะไม่โกกากโกกากกับคนอื่นพูดไม่ได้
เมื่อวานนี้ยิ่งกว่านี้
เหี้ยกูบอกเกม
เมื่อวานนี้คือแบบ
มึงคิดดูอ่ะมึงคิดดูแพ้จนหนีไปเล่นเซิร์ฟไอ้นั่นอินไว้อ่ะเหี้ย
ดู
จะจอย
ดู
จะจอยไปยิงนะ
ทักมาด่ากูด้วยนะสวยดิ
อ้าวลบแล้วเหรอลบแชทเหรอ
เอ้ยกูบล็อกเลยเราเหี้ยอะไร
ก็ได้แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยก็ได้แค่นั้นแหละ
กูบล็อกเลยกูไม่คุยกับพวก
ได้แค่นั้นแหละพวกกระจอก
ก็คือตั้งแต่นี้ต่อไปไม่ใช่ตั้งแต่นี้ไอ้เหี้ยตั้งแต่2 วันที่แล้วกูไม่ใช่เพื่อนกับมัน
เอ้นนท์ปลดบล็อกดีบอลแบ็ค19อ่ะ
คือพี่นนท์เคยเป็นเพื่อนมาก่อนนะหรือไง
ใช่เป็นเพื่อนในชีวิตจริงในวิทยาลัยแล้วก็ไม่คิดว่าสันดานจะเป็นอย่างนี้ด้วย
ก็มันก็คิดดูไอ้เหี้ยอยู่ขนาดอยู่พวกปวชแล้วนะไอ้เหี้ยสมองมันยังมีอยู่แค่นั้นอ่ะ
เอออยู่ปวชแล้วนะปวช2
โอ้
เทคนิคคอมพิวเตอร์
คือจริงอ่ะถ้าเกิดจะมาคุยให้มันเคลียร์กันมันไม่ควรจะต้องมาตะโกนด่ามันต้องแบบเหตุผลกว่านี้
เราเหตุผลไม่ได้แล้วอ่ะเมื่อวานนี้มันก็ไม่เหตุผลกับเราอ่ะมันเข้ามาตะโกนด่าเข้าออกเข้าออกเข้าออกป่วนดิสอ่ะมันเหตุผลตรงไหนอ่ะมันเด็กเกรียน
คือเอาง่ายว่ามันโตได้ตัวคือแบบคืออายุมันไม่บอกได้หรอกว่ามันจะโตไม่โตมันอยู่ที่ความคิดด้วย
กูรู้จักมันมาเนี่ยกูอยากจะร้องไห้เหมือนกันนะทำไมกูต้องรู้จักคนนี้ที่อย่างนี้ด้วย คือแบบแม่งท้อใจอ่ะไอ้เหี้ย แล้วก็พี่บอลขอชื่อใหม่